สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ นี่ก็เป็นคลิปแรกของเฟิร์นเองค่ะ ค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้าน Little Scale ใครหลายคนอาจจะเคยสั่งฉากกับเฟิร์นแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยเห็นหน้าเฟิร์นวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกันนะคะ ก็เฟิร์นเริ่มเปิดเพจรับตัดโมเดลเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ปีสองแล้วในคณะสถาปัตย์ ตอนนี้ก็เข้าปีที่เจ็ดแล้ว ก็ทำมานานแล้วเหมือนกันนะ อ่า ก็เฟิร์นเป็นคนชอบทำงานฝีมือค่ะ ชอบแบบว่า เกียร์มาทำอะไรใหม่ๆเรื่อยๆ ทีนี้เฟิร์นก็เลย คิดว่าเอออยากพอเรียนจบมาก็เลยอยากจะลองตัดโมเดลเป็นอาชีพดู แล้วเฟิร์นก็มาเจอกับกลุ่มลูกค้าหลายคนที่แบบว่าเออสะสมเล่นตุ๊กตาหลายๆแบบใช่ไหม นี้ก็ เราก็เลยอยากจะ ลองแชร์ประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยให้คนอื่นที่เขาสนใจแบบเราด้วยเฟิร์นก็เลยอยากจะทำคอร์สสอนออนไลน์ให้กับคนที่ชอบตัดโมเดลเหมือนกัน นี้เราก็ ลองมาดูเลยว่าที่เฟิร์นจะสอนเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็แนวทางการสอนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ในแต่ละคอร์สเนี่ยนะคะ เฟิร์นก็จะสอนทำฉากห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ สำหรับตุ๊กตาขนาดต่างๆ แล้วก็จะดีไซน์แผนการสอน แล้วก็มีรูปผลงานขั้นสุดท้ายให้ทุกคนได้ลองเข้ามาดูกันว่า ใครสนใจแบบไหนหรือว่าอยากเรียนทำอะไรนะคะ ก็เฟิร์นก็จะสร้างกลุ่มขึ้นมา แล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาลงทะเบียน ในแต่ละครั้งเนี่ยเฟิร์นก็จะทำวิดีโอการสอน แล้วก็ทุกวันเฟิร์นก็จะมาไลฟ์สดเพื่อที่จะ ติดตามผลงานหรือว่า ให้แต่ละคนถามคำถามที่สงสัยเวลาทำโมเดลนะคะ ว่าแบบเออตรงนี้มันควรจะทำชิ้นส่วนยังไง หรือว่าเทคนิคในการติดแต่ละแบบมียังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเฟิร์นก็จะมาตอบคำถามทุกวัน ใครสนใจก็ลองมา สอบถามแล้วก็มาลงทะเบียนกับเฟิร์นได้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็มาดูกันก่อนว่าอุปกรณ์เบื้องต้นที่เราจะใช้ตัดโมเดลเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ โอเค อันนี้ก็เป็นคัตเตอร์นะคะ คัตเตอร์เนี่ยก็จะมี ตัวแนะนำเป็นยี่ห้ออัลฟานะ ก็จะเป็นด้ามเหลืองๆแบบนี้ เพราะว่ามันแข็งแรงเวลาที่เราตัดกระดาษแข็งๆเนี่ย มันจะได้ไม่ทำให้ตัวใบคัตเตอร์เนี่ยมันแบบโคลงเคงแบบว่าโยกไปโยกมาเนาะ ก็ตัวใบคัตเตอร์นะคะ ก็จะมีสองแบบ มีแบบเป็นสามอันนี้เป็นใบสามสิบองศานะ ก็จะมีแบบความ แหลมของตัวใบมีดมากกว่า นี่เป็นใบสี่สิบห้าองศา ก็ใบสี่สิบห้าองศาเนี่ยตัวเนื้อใบมีดมันจะลงกระดาษมากกว่า เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัดพวกกระดาษแข็งๆ หรือว่าใช้เจาะประตูหน้าต่างเวลาทำฉาก ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็จะเอาไว้ทำพวก อ่า อ่า ตัดพวกกระดาษบางๆ หรือว่าฉลุเป็นลายต่างๆ อะไรเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เป็นอะไรต่อดี เอ่อฟุตเหล็กแล้วกัน เคฟุตเหล็กเนี่ยเฟิร์นจะใช้สองขนาดแบบอันเล็กเนี่ยเอาไว้ทำพวกชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ ส่วนถ้าเราตัดฉากเนี่ยก็จะใช้ฟุตเหล็กยาว แนะนำจริงๆก็สำหรับคนที่ ทำเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์เล็กๆเนี่ยแนะนำให้ใช้แค่ยี่สิบเซนติเมตรหรือว่าสามสิบเซนติเมตรก็พอแล้ว ว่าถ้าเกิดเรามีแผนว่าแบบอยากจะทำบ้านตุ๊กตาในอนาคตเราก็ซื้อเป็นฟุตเหล็กยาวๆแบบนี้เก็บไว้ก็ได้ โอเคต่อไปก็จะเป็นคีมหนีบนะคะ ก็เราจะมีคีมหนีบสองแบบด้วยกันก็คือจะเป็นแบบปากมนแต่ว่าแบบเป็นปากงุ้มๆแบบนี้เพื่อที่เวลาเราจะคีบอะไรเงี้ยมันก็จะได้ได้องศาพอดี ส่วนปากแหลมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นส่วนงานเราว่าถ้ามันความละเอียดหรือความเล็กของมันเนี่ย มันเล็กมากๆไอ้คีมปากมนเนี่ยอาจจะแบบคีบไม่ถนัดแล้วเราก็จะใช้คีมปากแหลมแทน ไปก็เป็นสเกลแล้วกัน อันนี้เป็นแบบเฟิร์นฝากเพื่อนซื้อมาจากไต้หวันนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีขนาดเล็กแบบนี้เป็นแบบพกพา แต่ว่าเราสามารถหาซื้อตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปที่แบบเป็นขนาดปกติตามท้องตลาดก็คือมันจะเป็นไม้สามเหลี่ยมแบบยาวประมาณสามสิบเซนนะ โอเค ต่อไปก็ โอเคเฟิร์นเลือกใช้กาว กาวที่เอามาทำโมเดลนะคะ มันเป็นกาวสารพัดประโยชน์ ก็ยี่ห้อที่เอามาใช้ก็เป็นยี่ห้อพลิปนะ มันจะเหมือนกับไอ้กาวยูฮูหลอดเหลืองๆที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปเหมือนกัน เราสามารถซื้อมาใช้แทนกันได้ แล้วแต่คนชอบค่ะ ก็จะมีหลายขนาด อันนี้เฟิร์นหยิบมาเป็นขนาดกลาง ก็คือคนที่ใช้แรกๆเนี่ยไม่ควรจะบีบแบบแรงๆ เพราะว่ากาวมันจะทะลักออกมา มันก็จะเปลืองกาวด้วย แล้วมันก็ทำให้งานเราเละด้วย แต่ว่านั่นแหละ ถ้าถ้าเฟิร์นเดี๋ยวเฟิร์นก็จะสอนต่อไปในในขั้นตอนการใช้อุปกรณ์แรกๆนะคะ ว่าแบบว่าเราควรจะ บีบกาวยังไงไม่ให้แบบมันทะลักออกมา หรือว่าเราควรจะมีเทคนิคการติดโมเดลยังไงบ้าง ไปก็ อันนี้เป็น ดินสอกดเอาไว้ mark ตำแหน่งเวลาเราวัดอะไรใช่ไหม แต่เฟิร์นจะไม่ได้ใช้ดินสอกดทั่วไป อันนี้มันเป็นดินสอ ศูนย์จุดสาม ก็คือหัวไส้มันจะแบบมีความ เล็กแล้วก็ละเอียดมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเราขีดลงไปเนี่ยมันจะแบบ พอดีกับขนาดที่เราวัดมากกว่า ก็ไปอีกเนาะ กรรไกรทุกคน กรรไกรเฟิร์นก็แนะนำให้เป็น มันจะมีกรรไกรแบบ ถ้าเราไปซื้อกรรไกรในร้านเครื่องเขียนใช่ไหมมันจะมีพวกกรรไกร ตัดผ้าตัดกระดาษหรือว่ากรรไกรที่ใช้ในเครื่องครัวอะไรเงี้ยเฟิร์นแนะนำว่าเป็นกรรไกรแล้วกรรไกรตัดผ้าก็ได้ กรรไกรตัดผ้านี่เราสามารถเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราทำเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยเราก็ยังต้องเอามาใช้ตัดพวกผ้าเพื่อจะหุ้มเบาะโซฟาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเฟิร์นก็เลยคิดว่าซื้อกรรไกรที่แบบว่าเป็นกรรไกรตัดผ้ามาใช้เลยดีกว่า แล้วก็ โอเค อันนี้กาวสองหน้า คือเฟิร์นจะชอบใช้กาวสองหน้าเวลาที่เราติดพวกวอลเปเปอร์นะคะ มันจะเนี้ยบกว่าแล้วก็ มันทำให้งานแบบว่าไม่เลอะ บางคนเขาอาจจะถนัดกับการใช้กาวแบบว่ายิงตามมุมใช่ไหมเพราะมันจะทำให้กระดาษโป่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเฟิร์นคิดว่าใช้กาวสองหน้าเนี่ยมันจะทำให้กระดาษเรียบไปทั้งหมดกับตัวฉากของเรามากกว่า โอเค ต่อไปก็นี้เลย cutting mat หรือว่าแผ่นรองตัด ก็จะมีหลายขนาดมาก ถ้า ถ้าสมมติว่าเราตัดโมเดลแรกๆเราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้งานบ่อยนะคะเฟิร์นแนะนำให้ซื้อเป็นแบบว่าขนาด เอ สี่ ก็จะแบบขนาดใหญ่ประมาณนี้ แบบว่าพกพาไปไหนสะดวกด้วย ของเฟิร์นเนี่ยเฟิร์นตัดโมเดลบ่อยใช่ไหมเฟิร์นก็จะซื้อแบบเป็นขนาดใหญ่ เอ หนึ่ง ที่แบบว่าวางพอดีโต๊ะใหญ่เลย ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราทำพวกของตกแต่งเล็กๆอ่ะ ก็ควรจะใช้ cutting mat เล็กๆ เอาไว้ เอาไว้ทำด้วย ใช่มีมีหลายๆ ขนาดเอาเก็บไว้ก็ดีเหมือนกัน โอเค เรียบร้อยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาแนะนำเรื่องวัสดุการทำโมเดล ก็ตัวฉากหลักๆนะคะ เฟิร์นจะใช้เป็นกระดาษอัดแข็งอย่างนี้ บางคนเขาเรียกว่ากระดาษ กระดาษจุด อ่า หรือว่ากระดาษแข็งเทาก็ได้ คือความแข็งเนี่ยมันพอๆกับไม้เลย ถ้าเราแบบว่ายึดติดกันสองด้านอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็ตัดง่าย มันสามารถเจาะด้วยคัตเตอร์ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ไม้ เอ็ม ดี เอฟ เอ็ม ดี เอฟ อันนี้มันจะตัดยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ แบบว่าถ้าใคร ไม่มีเลื่อยฉลุหรือว่า ใช้คัตเตอร์ตัดแบบเฟิร์นเนี่ย มันก็ต้องกรีดแรงๆ กรีดหลายๆรอบหน่อย อาจจะแบบไม่เป็นอันตรายสำหรับคนที่ยังเป็นมือใหม่อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าทำฉากเริ่มทำฉากกันแรกๆเนี่ยเฟิร์นอยากจะแนะนำให้ใช้เป็นกระดาษแบบนี้มากกว่า โอเค ต่อไปนะคะ เฟิร์นก็ จะมาแนะนำอ่ะมีอีก นี้เป็น วัสดุ ที่แบบว่าปิด top นะ อันนี้มันถ้าเราพูดถึงการทำฉากก็คือเหมือนกับมีโครงฉากขึ้นมาก่อน แล้วพวกวัสดุปิด top ก็เหมือน wallpaper finishing อะไรพวกนี้ใช่ไหม วัสดุปิด top เนี่ยเฟิร์นก็จะใช้กระดาษ art card กระดาษ art card ก็หาซื้อได้ตาม บี ทู เอส หรือว่าร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยค่ะ จะมีความหนาไม่เท่ากัน อย่างเฟิร์นก็จะเลือกใช้กระดาษ art card ที่แกรมมันหนาหน่อย จำไม่ได้ว่าแบบว่าแกรมมันเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเราลองแบบว่าไปเช็คที่ร้านได้ว่าเอออยากได้กระดาษ art card แกรม อ่าแกรมที่แบบว่าหนาหน่อยเอาไปทำโมเดลเนี้ยเขาก็อาจจะแนะนำมาให้ โอเคส่วนอันนี้เป็นกระดาษอาร์ตด้าน กระดาษอาร์ตด้านเนี่ยเฟิร์นจะเอาไว้ใช้ปริ้นทำพวกวอลเปเปอร์ ในกรณีที่แบบว่าเราหาซื้อวอลเปเปอร์มาทำไม่ถูกใจอย่างเงี้ยเราก็ปริ้นเองเลย นี่อย่างเช่นนี่กระดาษผนังลายอิฐอย่างเงี้ยเฟิร์นก็ทำลายอิฐใน Photoshop แล้วเฟิร์นก็เอามาปริ้นลงในกระดาษอาร์ตด้าน เพราะฉะนั้นเนื้อ texture มันก็จะแบบเรียบๆมันๆดูแบบว่าไม่ไม่เหมือนกระดาษทั่วไปนะคะ วอลเปเปอร์ก็ ถ้าเฟิร์นแนะนำนะคะ มันจะมีพวกวอลเปเปอร์ลายไม้ พื้นลายไม้อย่างเงี้ยไปซื้อตามไอ้เนี่ยมิสเตอร์มิสเตอร์ ดี ไอ วาย อย่างเงี้ยมีขายเยอะมาก มีหลายลายให้เราเลือกเลย แล้วก็ถ้าเป็นพวกวอลเปเปอร์ลายแบบน่ารักน่ารักมี ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอย่างเงี้ย อันนี้ก็เฟิร์นก็ซื้อเป็นพวกกระดาษห่อของขวัญมา คือซื้อสะสมไว้เยอะๆตามแบบลายที่เราชอบอะไรเงี้ย เพราะว่าในอนาคตก็แบบได้ใช้ทำฉากอย่างเงี้ย อะไรอีกเนาะ พื้น โหดพื้นหลังๆเราเริ่มรู้สึกว่า พื้นเราเราไปเจอ item ในร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มา มันเป็น มันเป็นแผ่นแผ่นรองจานค่ะทุกคน ทุกคนงงว่าแผ่นรองจานเนี่ยเอามาทำอะไรได้บ้างใช่ไหม แผ่นรองจานนี่เราเอามาแบบมาปูเป็นแทนแบบพื้นพรมอะไรอย่างนี้ได้ อะไรลายเสือญี่ปุ่นหน่อยอย่างเงี้ย คือเราสามารถใช้สิ่งของรอบตัวที่เราเจอเนี่ยแบบ มีไอเดียที่จะเอาไป adapt กับพวกโมเดลที่เราจะทำยังไงได้บ้างเนี่ย ผมก็ไปเจอ item เยอะเลย เพื่อนๆก็รู้จักไอ้ พวกกระจกฝ้าใช่ไหม อันนี้มันก็จะแบบ เออ มันเอามาทำกระจกฝ้าได้อะก็มีลายสวยๆด้วย เอามาตีแบบเป็นกรอบหน้าต่างสีขาวอะไรเงี้ย เอออ๋อแล้วยังมีอีกนะคะ อะไรอาจจะคือภาษากันเองหน่อย เพราะว่าเฟิร์นอยากให้ทุกคนดูแบบเป็นกันเองเนาะมันก็จะมีแบบคำหยาบหลุดไปนิดหน่อย โอเค อันนี้ก็ จะเป็นพวก glitter ของตกแต่งที่แบบว่าเฟิร์น หลายๆคนที่สั่งทำฉากเฟิร์นไปก็จะรู้ว่าสไตล์การตกแต่งของเฟิร์นมันจะแบบออกมาแนวๆไหนเนาะ เฟิร์นจะชอบแบบเอาพวกอีของพวกนี้ใส่โหลเล็กๆ แล้วก็แต่งในฉากแต่งในเฟอร์นิเจอร์ไปให้ อันนี้เฟิร์นไปซื้อที่สำเพ็งค่ะกระปุกละสี่สิบบาท ก็จะมีเยอะแยะมากมายให้เลือกแบบมีหลายๆสีให้เราเลือก เฟิร์นก็ซื้อมาแบบเก็บๆไว้เอาไว้ใช้ตกแต่งห้อง โทนสีน่ารักน่ารักให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ยังมีอีกอย่างเฟิร์นลืมค่ะ ก็ พวกอะไรอ่ะ พวกผนังที่แบบว่าเฟิร์นตกแต่งรูปอะไรพวกนี้เฟิร์นก็ไปหาซื้อพวกสติกเกอร์อะไรน่ารักน่ารักมาเก็บสะสมไว้ แล้วก็เราใช้ติดกับนี่กระดาษ art card ใช่ไหมมันก็จะได้เป็น ตัดเป็นกรอบออกมาก็จะได้เป็นรูปติดผนังแล้ว นี้เฟิร์นซื้อสะสมไว้เยอะมากเฟิร์นคิดว่าลูกค้าถ้าถ้าได้ลองซื้อสติกเกอร์เก็บไว้ทุกคนก็จะชอบแบบว่าซื้ออะไรน่ารักน่ารักเก็บเอาไว้เนาะ โอเคก็หมดแล้วค่ะ ก็อันนี้จะเป็นทั้งหมดคร่าวๆที่แบบว่าเฟิร์นมาแนะนำวัสดุนะว่าแบบเออเฟิร์นไม่ได้แบบว่าหาซื้อวัสดุ แพงๆมาใช้เลย เราสามารถทำผลงานของเราโดยที่แบบเราใช้วัสดุรอบตัวได้ โอเคค่ะ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็เฟิร์น จะยังไม่แบบมีแผนออกมาทำเวิร์กช็อปที่แบบว่าเจอกันตัวต่อตัวเร็วๆนี้ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะเรา เราคงต้องแบบใช้ชีวิตอยู่บ้าน แล้วก็ดูแลตัวเองกันก่อน เพราะฉะนั้นคิดว่าเออทำคอร์สออนไลน์ออกมา เพื่อให้ทุกคนได้แบบมีเวลาว่าง ได้ทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบด้วยกันเนี่ย น่าจะสนุกแล้วก็ แล้วก็ปลอดภัยกับทุกคนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนเราจะจากกันไปเฟิร์นขอ เฟิร์นขอฝากผลงาน ไอ้เจ้าตัวนี้เฟิร์นทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วเฟิร์นอยากจะ ให้มันไปอยู่กับ ลูกค้าที่ได้ที่ชอบงานแบบเอาที่แบบว่ามีตุ๊กตาตัวใหญ่ เอาไว้เล่นแบบว่าเป็นบ้านตุ๊กตาของบ้านตุ๊กตาอีกทีหนึ่ง ที่ทำไว้ก็จะมีสามแบบ อันนี้เป็นแบบห้องญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น เป็นอารมณ์ loft มีห้องนอน ห้องกินข้าว ก็ห้องรับแขกเล็กๆอยู่ข้างใน อันนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าโทนสีก็จะต่างกันนิดหน่อย อันนี้จะแบบตามมินิมอลนิดนึง สีจะแบบออก โทนๆขาวๆเทาๆเนาะ อ่ะ แล้วก็มี อันนี้เป็นห้องในกล่องไม้ เป็นคาเฟ่ค่ะ มีสองแบบ ก็ถ้าใครสนใจชิ้นไหนก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาหาเฟิร์นในเพจได้ แล้วก็เฟิร์นให้ราคาพิเศษเลยสำหรับคนที่สนใจเนาะ ไว้เจอกันกับทุกคนในคลิปหน้า คลิปหน้าเฟิร์นก็จะเริ่มมาสอนออนไลน์แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถมาลงทะเบียนเรียนออนไลน์กับเฟิร์นได้นะคะ บ๊ายบาย <laughs> โอเค ก็ ไอ้